สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาเจอผมภูเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยผมอาจจะมาแปลกสักนิดนึงเนาะเพราะว่าตามชื่อคลิปเลย ผมไม่ได้จะมารีวิวเมาส์ไม่ได้จะมารีวิวแผ่นรองเมาส์หรือว่าหูฟังหรือว่าอะไรที่ผมเคยรีวิวนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมขาดไม่ได้เลยใน desk ของผมเนาะก็คือขาตั้งจอคอมมอนิเตอร์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหลังผมนี่แหละ ซึ่งเจ้าขาตั้งจอคอมตัวนี้นะครับมาจากทางแบรนด์ Liv นะครับในชื่อรุ่น Liv Dual Extra Monitor Arm Iconic Ring นั่นเอง แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปในคลิปวิดีโอนะครับผมอยากจะแจ้งทุกคนเพื่อให้แบบให้ทราบไปทั่วกันก่อนแล้วกันนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นคลิปสปอนเซอร์วิดีโอนะครับหรือว่าเป็น ad นั่นเอง แต่ว่าก็เชื่อใจผมได้แหละเพราะว่าผมก็กรองมาแล้วระดับหนึ่งนะครับว่าเจ้าขาตั้งจอคอมตัวนี้เนี่ยมันดีจริงๆนะครับเดี๋ยวไปโชว์ให้ดูแล้วกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าก็ต้องขอบคุณทาง Liv ด้วยนะครับที่สนับสนุนวิดีโอนี้นะครับถ้าสนใจเจ้าตัวขาตั้งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทุกอย่างทุกช่องการสั่งซื้อนะครับไว้ทางด้านล่างไว้ทางใต้คลิปเลยนะครับก็ไปอุดหนุนเขาได้นะครับโอเคครับทีนี้เรามาทำความรู้จักกันสักนิดนึงนะครับกับเจ้าขาตั้งตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับขาตั้งตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเลยว่ามันมาจากทางแบรนด์ Liv นะครับใช่ครับ Liv เดียวกับที่เขาทำโต๊ะปรับระดับไฟฟ้านะครับที่มันปรับขึ้นปรับลงได้แบรนด์เดียวกันเลยนะครับซึ่งก็ตามชื่อเลยนะครับเจ้าขาตั้งตัวนี้เนี่ยมันสามารถจับจอได้หรือว่าแขวนจอได้2จอนะครับซึ่งเจ้าขาตั้งจอตัวนี้นะครับจะสามารถรองรับนะครับขนาดของตัวมอนิเตอร์เนี่ยได้ตั้งแต่ 17 ถึง 32 นิ้วเลยนะครับแล้วก็รับน้ำหนักได้ถึง 2 ถึง 9 กิโลกรัมนะครับแถมยังรองรับ Curved Display ด้วยนะครับหรือว่าจอโค้งนั่นเองเหมือนที่ผมใช้อยู่เลยเนาะซึ่งคุณภาพนะครับแล้วก็วัสดุรวมๆของเจ้าขาตั้งจอตัวนี้เนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่ามันพรีเมียมโคตรๆเลยนะ คือตัวผมก็ใช้ขาตั้งจออะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมก็ใช้แบบราคา 700-800 บาทที่มันแบบหาซื้อได้ใน Shopee แล้วก็ Lazada ทั่วๆไปนะครับจากแบรนด์จากจีนอะไรอย่างนี้นะซึ่งมันสู้ไม่ได้เลยอะเทียบกับเจ้าตัวขาตั้งของทาง Liv ตัวนี้นะครับมันแข็งแรงนะครับมันดูพรีเมียมนะครับแล้วก็การดีไซน์ต่างๆเนี่ยที่มันมาใน Black Space Gray อะไรอย่างนี้นะครับที่มันดูดีมากๆนะครับซึ่งเจ้าขาตั้งตัวนี้เนี่ยก็สามารถติดตั้งได้ 2 แบบนะครับแบบแรกก็คือแบบที่มันเป็น desk clamp นะครับหรือว่าหนีบกับโต๊ะเหมือนที่ผมใช้อยู่นะครับส่วนแบบที่2เนี่ยก็คือสามารถใช้งานคู่กับไอ้ที่มันเป็นที่เหมือนโต๊ะที่เขาเจาะรูไว้แล้วนะครับสามารถเอาไอ้ชุดอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้เนี่ยประกอบกับตัวรูกับโต๊ะของเพื่อนๆได้เลยนะครับถ้าเกิดโต๊ะเพื่อนๆมีรูนั้นนะครับซึ่งไอการประกอบแบบต่างๆอะไรอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางด้านล่างไว้ทางใต้คลิปนะครับไว้ในวิดีโอ description นะครับเพราะว่าผมไม่อยากจะทำโชว์ให้ทุกคนดูนะครับว่าผมประกอบมันยังไงนะเพราะว่าเอาจริงๆผมก็ไม่แน่ใจว่าผมใช้แบบวัสดุถูกหรือเปล่านะครับแบบที่เขาต้องการให้มันเป็นหรือเปล่านะครับผมก็เลยแบบไม่แน่ใจจริงๆว่าผมทำถูกหรือเปล่าแต่ว่ามันก็อยู่ในสภาพนี้ได้ผมว่าผมก็น่าทำถูกแหละแต่เพื่อให้เป็นการชัวร์ๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับจากทางแบรนด์ Liv เลยที่เขาแบบโชว์การประกอบแบบถูกวิธีให้นะครับว่ามันประกอบยังไงนะครับทั้ง2แบบเลยนะครับแบบ Desk Clamp นะครับแล้วก็ใช้งานร่วมกับไอ้รูของตัวโต๊ะนะครับ จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ซึ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังตอนนี้นะครับ ผมก็ทำการติดตั้งจอ 2 จอนี้นะครับ กับ Liv Dual Extra Monitor Arm Iconic Ring ไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งไอ้ formation นี้เนี่ยก็จะเป็น formation ที่ผมใช้มาระยะเวลาประมาณ 1 เดือนแล้วนะครับหลังจากที่ผมได้ของเขามาเนาะจอหลักของผมเนี่ยก็คือจอนี้นะครับ จะเป็นจอ24 นิ้วนะครับ 144 เฮิร์ตซ์จากทาง AOC นะครับ ส่วนจอที่ 2 เนี่ย จอนี้นะครับ จะเป็น LG 27 นิ้ว 4K นะครับ ใช่ ผมเอาจอ 4K นะครับมาเป็นจอที่2เนาะ เพราะว่ามันเหลืออยู่อะผมไม่ได้ใช้อะไรนะครับ ก็เลยเอามาติดตั้งเป็นจอที่ 2 ซึ่ง formation เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากพูดให้ทุกคนฟังก่อนเลยนะ ก็คือสิ่งที่มันเป็นเหมือนกับ game changer ของผมนะครับ หรือว่าเป็นสิ่งที่ผมชอบนะครับกับเจ้าขาตั้งตัวนี้เนาะ ไอ้เจ้าขาตั้งตัวนี้เนี่ยมันเป็นขาตั้งแบบที่มันจับได้ 2 จอเนาะ เพราะงั้นมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าโต๊ะผมเนี่ยมัน clean ขึ้นมากเลยอะอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับว่า ผมก็เป็นคนที่ใช้ขาตั้งมอนิเตอร์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมมาใช้เป็นขาตั้งแบบ single monitor arm นะครับ ก็คือขาตั้งแบบที่มันจับได้ทีละจอนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าผมจะอยากติดไอ้2จออย่างนี้เนี่ยแปลว่าผมก็ต้องติด 2 อันใช่ไหม เพราะงั้นเวลามันติด 2 อันเนี่ย มันจะรู้สึกว่าโต๊ะมันไม่สวยอะโต๊ะมันไม่ clean อะมันกระจัดกระจายไปทั่วเลยนะครับไอ้ขาตั้งที่มันหนีบกับโต๊ะเราไว้เนี่ยแล้วก็ไอ้การที่มันรองรับ 2 จออย่างนี้นะครับบวกกับ cable management ที่เขาทำออกมาได้ดีมากเขาออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับแบบสไลด์เข้าสไลด์ออกได้เลยแบบไม่ต้องไขอะไรเลยอะมันยิ่งทำให้ชีวิตผมแบบมันง่ายขึ้นมากนะครับในการเก็บสายไฟเนาะคือณตอนนี้นะคือโต๊ะผมดู clean มากที่สุดเท่าที่จะ clean ได้แล้วอะถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ clean เท่าแบบคนที่เขาจัดโต๊ะคอมแบบในกลุ่มจัดโต๊ะคอมอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าผมเป็น FPS gamer นะผมเล่นเกมเป็นหลักนะผมไม่ได้ทำงานอะไรในโต๊ะนี้เนาะซึ่งไอ้ formation อย่างนี้เนี่ยไอ้ความ clean เงี้ยผมแบบพอใจแล้วอะณตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะ เปลี่ยนมากที่สุดนะหรือว่าอัปเกรดมากที่สุดนะคือเรื่องของ lighting นะครับผมอยากได้ lighting ที่มันดีกว่านี้เนาะซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยมีไอเดียเท่าไหร่ว่าผมจะปรับเป็น lighting ยังไงดีอะไรอย่างนี้นะครับส่วนอีกอันนึงเนี่ยที่ผมอยากจะเปลี่ยนหรือว่าอยากจะอัปเกรดนะครับคือเรื่องของโต๊ะนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากจะเปลี่ยนโต๊ะของผมนะครับให้มันเป็นแบบsit stand desk นะครับหรือว่าโต๊ะปรับระดับขึ้นลงได้เนาะแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสมากหรอกแต่ว่าถ้าเกิดมันมีมันก็ดีเนาะว่าไหม posture ในการนั่งของผมเนี่ยหรือว่าสรีระในการท่านั่งของผมเวลาเล่น Valorant นะครับมันจะเป็นท่านั่งที่ค่อนข้างที่จะ aggressive นิดนึงเนาะคือบางคนเนี่ยอาจจะนั่งแบบพิงเก้าอี้หรือว่าเล่นแบบชิลๆเนาะแต่ว่าผมเล่นน่ะผมจะเอนตัวของผมทั้งหมดนะครับไปข้างหน้าเลยแขนซ้ายที่ไว้จับคีย์บอร์ดเนี่ยผมก็จะวางไว้บนโต๊ะนะครับแล้วผมก็จะทิ้วคีย์บอร์ดสักนิดนึงอ่ะให้มันเข้ากับ ตัวแขนซ้ายของผมเนาะส่วนไอ้แขนขวาที่ผมไว้จับเมาส์เนี่ยผมก็จะวางแบบเต็มแขนเต็มโต๊ะเลยนะแล้วก็ตัวผมมันก็จะเอนไปข้างหน้านิดนึงนะครับซึ่งไอ้การที่ผมนั่งอย่างนี้เนี่ยการวางมอนิเตอร์ให้มันรับกับสายตาของผมเนี่ยมันเลยเป็นเรื่องสำคัญมากๆจอหลักของผมเนาะจอนี้นะคือผมจะกดลงมาต่ำนิดนึงนะครับแล้วก็ทิวหน้าจอขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อให้มันกับว่ามันรับสายตาผมเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะได้รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติอะไม่ได้รู้สึกฝืนในการเล่นนะครับซึ่งเจ้าขาตั้งจอตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำได้หมดเลยนะครับทั้งในการวางตำแหน่งที่มันอิสระแล้วก็สามารถขยับซ้ายขวาทิวหน้าจอขึ้นทิวหน้าจอลงหรือว่าหมุนจอ360องศานะครับแบบที่ผมใช้กับเจ้าตัว แนวตั้งอันนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันทีละแกนเลยแล้วกันนะครับว่าเจ้าขาตั้งตัวนี้เนี่ยมันปรับยังไงได้บ้างนะครับเรามาดูกันที่แกนที่มันอยู่ล่างสุดกันดีกว่าไอ้แกนแรกตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถจัด position ของหน้าจอเพื่อนๆได้เลยนะแบบอิสระเลยนะครับถ้าเพื่อนๆแบบต้องการให้มันแบบอยู่ห่างจากเรามากก็ดันเข้าไปนะครับหรือว่าให้มันอยู่ใกล้เราเนี่ยก็สามารถดันมันเข้ามาหาตัวเราได้นะครับซึ่งมันก็สามารถหมุนได้ถึง360องศาเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการแค่มันหมุนได้180องศาเนี่ยเผื่อเพื่อนๆนะครับแบบจัดโต๊ะแล้วแบบมันชิดกับกำแพงไปเลยอะเวลาแบบดันจอเข้าไปเงี้ยแล้วให้มันแนบกับกำแพงไปเลยนะครับก็สามารถทำได้นะครับก็แค่ไขน็อตที่มีอยู่ข้างในให้มันแน่นนะครับทีนี้มันก็จะล็อกไปที่180องศาแล้วครับแต่ตัวผมเนี่ยผมขันน็อตออกนะครับเพราะว่าเวลาผมจัดแบบจัดจออะไรอย่างนี้นะผมจะดันขาไอ้ตัวแกนแรกเนี่ยเข้าไปเหมือนกับไอ้ส่วนนอกโต๊ะเนี่ยอยู่นิดนึงนะครับเพื่อให้มันอยู่แบบอยู่ระยะที่ผมต้องการอ่ะโอเคทีนี้เรามาดูในแกนที่2นะครับก็คือไอ้แกนที่มันเหมือนเป็นแบบวงแหวนเป็น iconic ring อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งไอ้แกนนี้นะครับมันก็สามารถปรับขึ้นปรับลงนะครับความสูงของจอคอมเราได้นะครับบวกกับไอ้ตัวที่มันติดอยู่กับตัว VESA มาของเรานะครับเราก็สามารถทิ้วซ้ายทิ้วขวานะครับหรือว่าทิ้วขึ้นทิ้วลงได้นะครับตามที่เราต้องการเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการให้มันหนืดนิดนึงนะครับเวลาเพื่อนๆ adjust เวลาแบบปรับขึ้นปรับลงอะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถเอาไขควงที่เขาแถมมาให้นะครับไปไขด้านหลังไอ้ตัวแกนตัวนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆจะสามารถปรับระดับความตึงนะครับหรือว่าความหนืดของแกนนี้ได้นะครับซึ่งด้านบนของตัวแกนตัวนี้นะครับมันจะมีตัวบอกระดับเราด้วยเนาะว่าตอนนี้มันตึงแค่ไหนนะครับหรือว่ามันหย่อนแค่ไหนนั่นเองแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องดูเรื่องของขนาดเรื่องของน้ำหนักของจอมอนิเตอร์ของเพื่อนๆอีกทีนะครับว่ามันหนักแค่ไหนมันเบาแค่ไหนนะครับก็ไปปรับให้มันเข้ากับจอของเพื่อนๆนะครับส่วนไอ้ตัวแกนนะครับที่ไว้ทิ้วซ้ายทิ้วขวาทิ้วขึ้นทิ้วลงเนี่ยก็สามารถปรับระดับความหนืดได้เหมือนกันนะครับมันจะมีตัวน็อตนะที่เราสามารถเอาไขควงที่เขาแถมมาเนี่ยไปไขเพื่อปรับระดับได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ที่ผมบอกไปตอนต้นเลยนะครับว่าไอ้ขาตั้งจอคอมอย่างนี้นะผมขาดไม่ได้จริงๆเพราะว่ามัน free space นะครับแบบ free space ด้านใต้จอคอมของเราเนี่ยให้มันฟรีมากขึ้นนะครับมันเลยทำให้การวางตำแหน่งอะไรที่มันอยู่บนโต๊ะของผมนะครับมันเป็นอิสระมากขึ้นนะสายคีย์บอร์ดผมมันก็จะไม่ทับกับอะไรไม่ได้พันกับอะไรนะครับแล้วผมก็สามารถวางแบบแผ่นรองเมาส์ผมแบบตรงไหนก็ได้ในโต๊ะนะครับคือมันไม่ได้ติดกับอะไรเลยซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ matter มากๆสำหรับผมนะคือมันสำคัญมากๆสำหรับผมนะครับทีนี้ผมอยากจะพูดสิ่งที่ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่อาจจะไม่สำคัญนะครับสำหรับใครบางคนนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันสำคัญสำหรับผมแล้วกันก็คือไอตัวล็อกนะครับระหว่างจอคอมกับตัวขาตั้งเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับที่หมุนอะคือโดยเราไม่ต้องแบบไปไขอะไรนะครับไขน็อตออกเวลาเราจะดึงออกเลยเราแค่หมุนตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงออกมาได้เลยเนาะซึ่งการที่ตัวล็อกเนี่ยเราแค่สามารถหมุนมันเนาะแล้วก็ดึงจอออกมาได้เลยเนี่ยมันเลยทำให้ผมเนี่ยสามารถเปลี่ยนจอได้แบบ ไม่ต้องทำอะไรมากเลยอะคือไม่ต้องไขอะไรเยอะเลยนะครับคือก่อนหน้าที่มันจะเป็น formation แบบ2จออย่างนี้นะครับผมใช้จอเดียวมาก่อนเนาะก็คือเจ้าจอตัวนี้นะครับซึ่งเวลาเล่นเกมเนี่ยก็ใช้ตัวนี้แหละแต่ว่าเวลาที่ผมจะเปลี่ยนไปแบบเสพคอนเทนต์ทำงาน research หรือว่าเขียนสคริปต์อะไรอย่างนี้นะผมจะเปลี่ยนมาใช้เจ้าจอตัวนี้ครับก็คือดึงเจ้าตัวนี้ออกไปเลยนะครับแล้วก็ เปลี่ยนมาใช้เจ้าตัวจอ 4K นะ เพียงแค่หมุนไอตัวล็อกตัวนี้แล้วก็เสียบลงไปใหม่นั่นเอง เพราะว่าผมก็ร้อยสายพวก HDMI DisplayPort ที่มันจำเป็นนะครับสำหรับเจ้า 2 จอเนี้ยไว้กับแขนตัวหลักของผมเลยนะ คือก็รู้แหละว่ามันอาจจะไม่ค่อยปกตินะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปเลยว่าถ้าเกิดคุณต้องการเนี่ยเจ้าขาตั้งตัวนี้มีมาให้นะครับอ๋อแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้บอกทุกคนเลยก็คือเจ้าตัวฐานของตัวขาตั้งจอตัวนี้เนี่ยเขาจะมีพอร์ต USB 3.0 มาให้นะครับเผื่อใครที่แบบจะชาร์จมือถือจะชาร์จเมาส์ชาร์จคีย์บอร์ดอะไรอย่างงี้เนาะก็สามารถเสียบชาร์จโดยตรงจากเจ้าตัวนี้ได้เลยเนาะแต่ว่ามันก็จะมีสายที่เพื่อนๆจะต้องไปต่อกับตัว PC หรือว่าตัว MacBook ของเพื่อนๆก่อนนะครับเพื่อให้มันใช้งานได้นะครับซึ่งตัวสายเนี้ยก็ยาวพอสมควรเลยเพราะงั้นก็ไม่น่ามีปัญหาเลยในการแบบพอร์ตเชื่อมมานะครับราคาของเจ้าตัว Liv Dual Extra Monitor Arm Iconic Ring ตัวนี้นะครับจะมีราคาขายอยู่ที่ 4,290 บาท ณ เวลาที่ผมอัดคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็ทักไปคุยกับทาง Liv ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้าไปช็อปใน Shopee อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ผมอยากจะสรุปงี้ดีกว่าว่า คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นเกมเมอร์หรือว่าคนเล่น FPS แบบเล่นเกมจริงจังเหมือนผมนะครับ ถึงจะสามารถใช้เจ้าขาตั้งตัวนี้ได้อะคือไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรนะครับทำงานตัดต่อทำงานทำเพลงทำงาน production whatever เทรดหุ้นอะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการแบบไอ้ขาตั้งที่มันเป็น2จออย่างนี้นะก็ไปซื้อเลยครับ มันแข็งแรงนะครับ มันดูสวย แล้วก็แบบมี flexibility นะครับ หรือว่าความยืดหยุ่นที่ผมเล่าไปอ่ะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้แรงจนเกินไปนะครับ ถ้าเทียบกับสิ่งที่เราได้กลับมานะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมไปอุดหนุนเขานะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย